สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะครับในรายการดัลล่ากับดิวนะครับตอนนี้นะครับ อยู่ในเกมRoblox มาเช่นเคยนะครับ
บ้านนั้นสกปรกค่ะ
ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มาจับโปเกมอนนะครับก็ เลเวล3แล้ว
โอ้โหได้
ไม่เชื่อลองถามคุณอเล็กดูอเล็กครับ เล็ก
ได้จ้ะ
คนมันหายหัวไปไหนกันหมดนะ ขายของไม่ดีเลย
เลยนะเด็กดื้อ
คนไม่ได้หายหัวไปหรอกคนน่ะมันมีแต่ไม่มีเงินซื้อ
น่าฮ่าฮ่า
นี่ฉันอยากให้ชุมชนของเราเนี่ยมันรวยสักทีฉันจะได้พลอย
เอ
ความรวย
ไม่โปเกมอน
นั่นใครวะ
นางปูมันบอกว่ามันเป็นครูใหม่ที่โรงเรียน
ครูใหม่ที่โรงเรียน ครูอะไรวะดึกดึกดื่น มานั่งมั่วสุมสอนนักเรียนตามบ้าน เฮ้ยนั่น ไอ้ก้องลูกข้าดีว่า
มันก็แปลกอยู่นะมันยังไงกันนะ
ระวังนะเว้ย ครูหนุ่มกับนักเรียนสาวมาสอนกันอย่างนี้นะสักวันหนึ่งอ่ะมันจะไปสอนกันถึงในมุ้งในเตียง
เฮ้ย น้องกิ๊กจะทำไงดีอะ
จะทำอะไรล่ะจะทำอะไรสักอย่างสิ ได้ยัง ทำไง
ไปแกตามมาไม่ต้องพูดมากเลยมานี่เลยมานี่เลยคิดออกแล้วมานี่เลย
อเล็ก มาดูนี่ เจอโปเกมอนแล้ว
บอย
ไปจ้า I feel sad
เห็นเนี้ย เห็นเนี้ย
don't stop me ใจเธอ
แบบนี้น่า
fire
เพื่อน
ใครรู้ว่าโปเกมอนนี้คือโปเกมอนอะไรคอมเมนต์บอกผมที่ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับ
นี่มีใครง่วงกันบ้างหรือยัง ว่าพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะ
เดี๋ยววันหลังครูมาสอนกีตาร์ใหม่นะครับ
ตอนนี้กระตุกมาก
ได้
เซิร์ฟมันแหลกเซิร์ฟมันกระตุกเฮ้ย
แต่พวกเธอทุกคนต้องรับปากก่อนว่า จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่
จู
ผมสัญญาเลยครับสัญญาว่าจะไม่ยุ่งกับบุหรี่ครับ
ขอโทษนะครับ ที่ลอง แรงแรงแรง
ไม่เอาแล้วครับ
โคตรแรง
ดี
ตกใจจริง
ดีดีดี ไม่ใช่เลิกบุหรี่แล้วก็ไปยุ่งกับอย่างอื่นนะ
ตกใจใจจริง ใจใจ
อะไรล่ะครับ
ก็พวกยาบ้ายาเสพติดไง ได้ข่าวว่าแถวนี้มีขายเกลื่อนเลยไม่ใช่เหรอ
ก็ทำนองนั้นนะครับ
เออนี่แล้วเขาขายตรงไหนบ้างอะพอจะรู้หรือเปล่า
ครูคะนี่ไงคะเนี่ยค่ะ นี่เห็นชัดๆเลย
ครูครับของผมครับของผมครับ
ครูคำสิงครับ นี่มาอะไรกันครับ
เฮ้ยได้ไข่มาแล้วได้ไข่มาแล้ว
ว่ามันอะไรกัน ดึกดื่นป่านนี้ยังมั่วสุมกับเด็ก
อเล็ก อเล็กได้ไข่ผีมาแล้ว เนี่ย ฟักไข่เลย
ผมไม่ได้มามั่วสุมนะครับ
เดินไปไม่กี่นาที
ผมมาสอนเด็กๆเล่นกีตาร์
มันเพิ่มเยอะ ดี
ๆครูอย่างแกมีปัญญาแค่สอนเล่นกีตาร์ไร้สาระแค่นี้เอง ฮะ
ครูว่าดนตรีมันเป็นเรื่องไร้สาระอย่างนั้น
ใช่ เด็กๆพวกนี้มีหน้าที่ทำการบ้านแล้วอ่านหนังสือ อย่าให้ฉันจับได้นะว่ามามั่วสุมเล่นดนตรีที่นี่กัน เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ผมว่าครูเข้มงวดกับเด็กๆมากเกินไปแล้วนะครับ
มอเตอร์ไซค์รับจ้างอย่างแกมีปัญญาจะคิดอะไร ฉันเข้มงวดต้องการให้เด็กๆได้ดี
ใช่ครับ ถึงผมจะเคยเป็นแค่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง แต่ผมก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไร แต่ครูแน่ใจแล้วเหรอครับ ว่าวิธีการที่ครูใช้เนี่ยจะทำให้เด็กๆได้ดี ผมว่าไม่จริงมั้งครับ ครูเคยเข้มงวดจนกระทั่งเสียลูกสาวไปทั้งคน ครูจำไม่ได้
แกไอ้ใจแม็ก แกเป็นคนทำให้ลูกสาวฉันต้องตาย
นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วย
เล่นดน
บ๊ายบาย